ขอเชิญด้านหน้าค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละท่านเลยแล้วกัน
อ่า
นะฮะ เริ่มจากท่านแรกครับ คุณพี่อะไรครับผม พูดตรงไมค์เลยครับ
วาลีค่ะ
พี่วาลีครับ ประสบการณ์กับปี่เซียะยังไงครับเล่าเลยครับ
ค่ะคือเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะได้มาที่นี่เป็นครั้งแรกโดยที่
ครับ
ค่ะ
น้องเขาชวนมา ก็ไม่รู้ว่าเขาให้มาทำอะไร เขาชวนบอก มาไหว้ปี่เซียะกัน ก็มาค่ะก็เสร็จแล้วก็เข้าไปไหว้ขอพรแบบ
ครับ
คือเราจะขายที่ แต่เราไม่ได้ขอโชคขอลาภไม่ได้ขออะไรเลยจริงๆ
อืม ครับผม
แต่พอกลับไปบ้าน ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ ไปซื้อเลขตัวเดียวเลยค่ะ เลข79ตัวเดียวเลย
อืม
นะคะแล้วก็เลยถูกมาเลยค่ะ ได้มาเที่ยวนี้ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวแม่ได้เงินแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาพาลูกพาแม่กลับไปหาลูกนะเราวันนี้ตั้งใจมาค่ะ
ครับ อืม แม่กับมาหาลูกคือลูกคือ
ใช่ค่ะ
ปี่เซียะ
ปีเสียค่ะ
โอ้โห
จะพาแม่ปีเสียไปหาลูกปีเสียที่เราได้ใส่สร้อยไปนะคะ
ครับผมโอ้โห
เมื่อเช้าก็บอกว่าเดี๋ยวคอยนะเดี๋ยวแม่จะพาแม่ไป
ครับ อ่า
จริงๆนะคะ ทุกคนเหมือนกันหมด
ครับ
ต้องขอไม่ต้องอะไรอะไรสักอย่างก็ต้องขอ
ครับ
เป็นโรคชอบขอ
ใช่ครับโอเค
ค่ะวันนี้ตั้งใจเมื่อกี้พอเข้าไปไหว้ครั้งแรกก็พอเปิดผ้าแดงขนหัวลุกเลยค่ะว่า
ครับ ใช่ไหม
ขออีก
โอ้โห
คิดว่าคงได้นะ
ครับ
จ้ะ
พี่เขาคนแรกเลยวันนี้
ขอให้ได้ฮะ
วันนี้คนแรกเข้าไปเปิดผ้าแดงโอ้โหขนลุกเลยคราวที่แล้วเราได้ใส่สร้อยไปไงคะ
ใช่ โอ้โห ครับ
ได้วันนั้นเราซื้ออะไรไปนะเราได้ใส่สร้อยไปค่ะแล้วก็ไปนั่งรูปทุกวัน
ครับ โอ
เพราะเราค้าขายอาหารก็มีแขกทุกวัน
้ โอ้โหตบมือเลยฮะตรงนี้
โอ
โอ้โห้
ยแค่ประสบการณ์
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
นี้นะคะค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับผมแนะนำชื่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน DCM บุญเรือนผลสุดนะคะมาจากอำเภอมหาราชค่ะ
ครับ อ่า
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ประสบการณ์กับการ ลูบปี่เซียะครับ
ค่ะ ครั้งแรกที่มานะคะ ก็ เราก็ต้องแบบมาด้วยความตั้งใจนับถือนะคะ
ใช่ครับ
ก็ลูกหลานสาวนะคะ จบปริญญาตรีมาแล้วตกงานมาห้าเดือนนะคะ
ครับ
ก็อยากจะพาหลานสาวมาตัวเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ ก็บอกว่าหลานสาวอะจ้างมานะคะ จ้างออกมาเขาไม่เชื่อ
ครับ
ก็บอกให้ตั้งใจให้ดีๆนะคะ รูปแล้วก็ขอสิ่งที่เราอยากได้ ก็พอรูปเสร็จก็ถามว่าหนูอยากได้อะไรที่ขอ เขาบอกว่าหนูอยากทำงานแบบหยุดเสาร์อาทิตย์ มีเงินเดือนเป็นหมื่นนะคะ บอกโอ้โหถึงขั้นนั้นเลยเหรอ บอกจ้านั่นแหละ
โทษนะครับเด็กคนนี้ไม่ได้ขอเยอะนะฮะ
พอ
ไม่ขอเยอะ
ค่ะ ก็คือพอเสร็จหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะ ก็มีญาติกันน่ะ ก็เลยถามเขาว่าหนูที่บริษัทน่ะมีรับคนงานไหม เขาก็บอกมี
ค่ะ
ก็บอกอยากจะฝากหลานไปสอบเข้าสักคนหนึ่ง
ครับ
แล้วคนวันนั้นก็เป็นร้อยนะคะ ที่สอบเข้า แล้วเขาก็ได้คนแรกคนเดียว
โอ้โห
โอ้
ได้คนที่หนึ่งด้วยโอ้โห
โห
แล้วตอนนี้ก็ได้ทำงานแล้วแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ได้เงินเดือน10,000
ค่ะ
กว่าบาทก็ตัวเองก็คือมาทำบริษัทเนี่ย ด้วยการที่ตัวเองเป็นภูมิแพ้ไซนัสอะไรเงี้ยแล้วก็ริดสีดวงโรค
ครับ
ค่ะ
หัวใจหลายโรคนะคะก็มาเจอกับน้ำเพราะหายามาทั่วทิศทั่วทางไม่หายนะคะมาหายด้วยน้ำตัว
ครับ ครับ
อืม
นี้เครื่องทำน้ำแร่ของเรา
น้ำแร่ของเรา
น้ำแร่
โอ้โห
เนี่ยค่ะ แล้วก็บอกคนไปอีกมากมายคือ
อืม ค่ะ
ครับ
ให้เขาได้รอดชีวิตจากน้ำตัวนี้
ครับ
นะคะก็เลยเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นว่าของบริษัทนี้ต้องดีแน่ก็ถึงได้นำเข้า
ครับ
โอ้โฮ
มานะคะแล้วนี้ก็
ค่ะ
มาถึงก็ตอนนี้พอเราออกงานคนเดียวนะคะไม่ได้มาทั้งครอบครัวสามีก็อยู่บ้านทำนาทำอยู่คนเดียวนี่ก็ชอบค้าขายนะคะก็ออกมาก็สามีก็พอเข้าบ้านเย็นก็จะบ่นว่าโหเธอไปทำอะไรเนี่ยมืดๆค่ำๆไม่อยากจะกลับบ้านเลยเงี้ยใครว่าเขาไม่ได้มากับเราเขาก็เลยไม่รู้ว่าเรามาตรงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็มาอธิษฐานว่าฉันเข้าบ้านเนี่ยขอให้สามีฉันดีเชียพูดดีๆอะไรเงี้ย
อืม ขอให้เชื่อฟัง
ค่ะขอให้เชื่อฟังฉันดี
นี่ลูบหูใช่ไหม
ครับ
ว่าฉันมาทำดีฉันมาออกมาทำ
ค่ะ
อ่า
ธุรกิจอะไรเงี้ย
ครับ
ขอให้เข้าไปให้ยิ้มแย้มฉันบ้างอะไรเงี้ยบางทีเข้ามา
อ่า
อืม
ข้าวเขายังไม่กินเลยนะคะข้าวที่เราทำไว้เขาไม่กินเพราะเขารอ
อืม อ่า
แต่เที่ยวนี้นะคะมาที่บริษัทครั้งแรก
ครับ เขากินไม่รอเลย
เขาไม่รอเขาไม่กินด้วย
<laughs>
เขาไม่กินข้าวด้วยค่ะ
อ
ครับ
แล้วก็เรามาเที่ยวแล้วมาวันนั้นกลับไปถึงนู่นประมาณ4
า
ทุ่มนะที่มากันเที่ยวแรกอาทิตย์แรกก็ลูกสาวตัวเล็กมาด้วย6
ครับ
ขวบเขาก็เดินขึ้นบ้านเลย บอกว่าพ่อแม่ไม่ได้มาด้วยหรอกเอาแล้วสิเราเดี๋ยวโดนแน่แล้วงานนี้พอขึ้นไปเขาก็ยิ้มให้เขาถามว่ากินข้าวมาหรือยังอุ้ยชักยังไง
อ่าอ่า ครับ เออ
ชักยังไงกันซะแล้วเนี่ย
เออ
นั่นนั่น
เออ
มันจริงแน่หรือไงเนี่ยนึกในใจนะอุ้ยหรือมันจะ
อ่าฮะ
มาไม้
แบบ
เอาเว้ย
ไหน
เออมันเล่นอะไรกูวะ
ไม่รู้ยังไง กินข้าวมายังอ้าววันนี้ไม่ว่าเราแฮะกลับบ้านมืดอย่างเงี้ยอ้าวที่มาเนี่ยบางทีบางเราแบบก็คับใจคือสามีไม่เข้าใจไง
เออ ครับ ครับ
เรากลับบ้านเราไม่ได้มาทำอะไรหรอกเรามาตรงเนี้ยพาลูกค้ามาอะไรเงี้ยเอาเที่ยวสองมาอีกอาทิตย์ที่สองเนาะเอาอี
ครับ อ่า
อา
กลองที่มันจริงแน่แค่ไหน
อ่า
เดี๋ยววันนี้จะกลับไปถามเหนื่อยไหมกินข้าวหรือ
เอ
เมื่อเช้า
ยัง
อ
รีบให้มาเลยค่ะ
โอ้โฮ
<laughs> เมื่อเช้าให้มาแบบไม่มีคำถามเลย
ไม่มีคำถาม
โอ้
ก็รอบสองนะคะที่กลับไปก็ไม่พูดอะไรอ่ะ
ครับ อืม
ก็ไปทำได้ธุรกิจเนี่ยคือไม่มีการขัดแย้งกันแล้ว
เอ
อา
ค่ะตอนนี้ก็คือว่าเชื่อมั่นมากเลยค่ะ
อ ครับ
แล้ววันนี้มาก็ไปขอแล้วขอให้ร่ำรวย
โอ้โฮ
อ่าขอให้สมความปรารถนาครับตรงนี้ตบมือเลยครับ
ค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ
ท่านครับ
ดิฉันถาวรทองดีแท้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมกิจกรรมเมื่อคราวที่แล้วนะคะคือดูอ่านหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยเขาบอกคนเกิดปีจอเนี่ยปีนี้ชงใช่
ครับผม อืม ถูกต้องครับ
ใช่
ไหมคะ แล้วนี่ว่าให้มารูปปี่เซียะนะคะ
ครับ
ก็เลยมาธรรมดาไม่ค่อยไปไหน
ครับ
นะคะพอบอกมารูปปี่เซียะก็มากับเพื่อน
ครับผม
อันนี้ขากลับไปก็ไม่ได้บอกทางบ้านว่ามา
อ่าฮะ
ก็ห้อยไปเลยสองเส้นนี้
อ่า
พอเดินเข้าไปในบ้านเขามีพี่สาวอายุคนอายุ75นะคะ
ครับ อืม
แกก็หัวโบราณมาก
ครับ
แล้วก็มีน้องคนเล็ก
75 นี่ปีชงกับเราด้วยนะฮะ
ซึ่ง ค่ะ น้องคนเล็กอะเป็นโรคประสาท แกมาโดนไอ้เหตุการณ์
อืม
14 ตุลา 16อะ
อื
ครับ
ก็แกตกใจมาเรียนในกรุงเทพนี่แหละ
ม ค่ะ
ครับผม
แกก็รักษาไม่หายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือตอนเนี้ยเราจะต้องอาศัย หมอโรงพยาบาลอย่างเดียว
ครับ
แต่พี่สาวอะเขาไม่เชื่อ เขาจะให้กินแต่ยาไทย
อืม ครับ
แล้วเขาเชื่อหมอวิทยุ
หมอ
ทีนี้
อ๋อไอยาเม็ดยาลูกกลอนไอ
วิทยุ
หมอวิทยุก็ด่าแต่หมอจริงๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับผม
ว่าพวกเนี้ยมันทดลองยาอะไรต่ออะไรเงี้ย
โอ้ทานแล้วสุดยอด
แกก็ไม่ให้กิน้ตามนั้น
โอ
ครับ
เราก็มาเอาทุกครั้ง
อ่า
น้องก็ไม่หาย เพราะแกให้กินยาไม่ตรงตามที่หมอ
ครับ
อ
บอก
อ๋
ื
แกไม่
ม
อ
เชื่อ
หมออะเรียนมาไม่รู้เรื่องหรอกไอ้พวกเนี้ยมันรู้เรื่องกว่ามันกินมารู้เรื่องกว่า
มันรู้เรื่องเพราะฟังวิทยุทุกวัน
ใช่
ใช่ไหม
ซึมซับทุกวันไอ้พวกเนี้ยเก่งกว่าหมอ
ยังมีอยู่อีกเหรอคะหมอวิทยุเนี่ย
เออเก่งกว่า
ทีนี้ หมอก็ให้ไปจับทีไรก็เรียกว่ายาหมอเนี่ยดีหมอเก่งมาก
ครับ
แกก็ให้กินไม่ตามนั้นหรอก
ครับผม
แกเลือกเม็ดเอา แกกลัวน้องจะกินมาก
อ่า เอา
เม็ดไหนแพงคัดเก็บไว้เม็ดไหนถูกให้น้องกินเข้าไป
เม็ดไหนใหญ่ เม็ดไหนใหญ่ไม่เอา
แล้วจะหายกัน
อ่า
กินเป็นอันตราย
ไหม
ครับ
อืม
แล้วจะหายไหม
เขาหวังดีกับน้องกลัวไปติดคอ
อ
ถูกไหืมฮะใช่ไหมฮะผมคิดถูกไหม
ม หมอ
และทีนี้พอว่าเขาบอกก็ให้กินแล้วไง
อ่า
เนี่ยไปเชื่อในหมอมันลองยา
ครับ
อืม
เอาน้องเป็นหนูทดลองอยู่เรื่อยเลย
โอ้โห
เอาแต่ยาไทย
อืม
ครับ
ยาไทยมันหาย มันไม่หาย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องกินยาอย่างนี้ถึงจะหาย
ส่วนใหญ่หายผมเห็นหายเยอะ
อันนี้พอเดินเข้าไปก็แฝงไปเลยนะคะ
หายไปจากโลกนี้ ครับผม
เขาไปถึงสงสัยจะไปอีกคนนะบ้าง กูขอตาย
สงสัยคือว่าคุณพี่เป็นโรคประสาทอีกคนนึงอ๋อ
จะว่าไปอีกคน ห้อยไปเป็นพวง
แต่เป็นนะฮะโทษนะฮะที่บ้านผมห้อยไปเฮ้ยจตุคามรุ่นไหนอ่ะ บอกเฮ้ยรุ่นใหม่ผมบอกรุ่นใหม่เขาเพิ่งแกะกู
แหม เอาฮากันไปไหน
อันนี้นะคะ
ครับ
เขาบอกว่า อุ้ย ถ้าไปอีกคนกูโดดน้ำตาย นี่พอเข้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้น ยังไงบ้าง
ก็ไปบอกปีเสีย
ครับ
ปีเสียขอให้เจ๊นะเชื่อฟังที่หมอบอกมาอะไรมาเนี่ย
อืม อื
อืม
ม
อันนี้ตั้งแต่วันนั้น
ครับผม
เขาให้กิน1 ทุ่มตรงเลย
โอ้โห
บอกเจ๊ลองนะ
อ่า
ถ้าไม่หายเดี๋ยวจะไปด่าหมอ
เออดี
อ่า
เขาก็เชื่อเลย
ครับ
แสดงว่าปีเสียช่วย
โทษนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นเคยพูดอย่างนี้เขาเคยเชื่อไหมฮะ
น่า
ไม่เชื่อ
ไม่ฟังอะไรเลย
ไม่ฟัง
เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่
ไม่ฟัง กูตีหัวมึงนะถ้าไม่หาย
โอ้โห โอ้ณวันนี้คือพูดอะไรเขาเชื่อเลย
นี่แหละนะ เชื่อเขาก็ให้กิน1
โอ้
ทุ่ม
ครับ
อ่า
1 ทุ่มตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ น้องหายเป็นปกติ
อื
เออ
ม
โอ้โห
โอ้โห
มีปาฏิหา
เนี่ยเชื่อ
เออ
แล้วปาฏิหาริย์อีกอย่าง
ครับผม
ก็คือตอนนี้อายุ66แล้วนะคะ
ครับ
ก็ปลดราชการมาก็อยู่บ้านก็เหงาแล้วน้องก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วพี่สาวก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ก็เลย ออกดีกว่าเช้าที่ออกนอกบ้านไปหาประกัน
<laughs> ครับ ครับ
ไปคุยกับคนนู้นมั่งคนนี้มั่งนะคะ
ครับ
ก็พอไปได้
อืม
นี่มีอยู่รายนึงเนี่ยพูดยากมาก
อันนี้พูดเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อไม่เอา
ไม่เชื่อ
นี่ก็คอยปี่เซี๊ยะปี่เซี๊ยะไปวันนี้นะไปเที่ยวกัน
ครับ เออเอาจริงๆนะต้องพูดเล่นพูดคุยกับเขาบ่อยๆจริงๆอันนี้พี่ทำถูก
โอ้ ย เป็นลูกกันไปแล้ว
อ่ะพี่เขาทำถูกจริงๆอ่ะ
เป็นลูกไปแล้ว
แล้วเอาองค์อื่นออกหมด
ครับ
เราเอาเส้นนี้ออก
เออ
เพราะเดี๋ยวเขาว่าบ้า
อืม
<laughs> แต่ทุกทางพี่คิดเหมือนผม
มันเยอะไป
ครับ
อีกเส้นเอาไว้ข้างในอีกเส้นเอาไว้ข้างนอก
ไม่เป็นไร
เอาไว้ข้างนอก
อีกหน่อย อีกหน่อยพี่หันอย่างนี้มาฉัน12ราศี พี่บอกงี้เลย
ครบ
ก็ห้อยปี่เซียะไปนะคะ
เออ ครับ
อ่า
ปีเสีย
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกัน
อ่า
ไปช่วยกันหาเงินนะหาเงินเข้าบ้าน
อ่า ครับ
พอเดินไปผ่านร้านนั้น
อ่า
อาจารย์ถาวรแวะหน่อย
โอ้ยไม่ต้องเข้าไปแล้วควักเรียกเลย
เออ โทษนะ ก่อนหน้านั้นเดินไปเรียกไหม
ไม่เรียก
เออ
ไม่เอาไม่เอาประกันไม่เอามีแต่เสีย
เออ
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 เรียกเลยทีนี้
เรียกเลย
เออ
อาจารย์จะทำให้ลูกชายเนี่ย
นั่นน่ะ
นั่นแน่
อะไรเป็นบันดาลใจงง
ก็ได้มาทำรายปีด้วย
นั่นแน่ น่ะ
โอ้
10,000 ผ่านเลยงาน
อาตบมือดิ
ชวนมาทีแรกก็ไม่ได้เต็มใจจะมา ก็คือ ทำข้าราชการอยู่ด้วยไงแล้วก็ทำนาด้วยสองอย่างก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็เลยวันนั้นก็ตัดสินใจมา ก็ชวนพี่สาวก็ชวนคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมานะคะ เขาก็มาซื้อไป
วันนี้มาไหมฮะ
วันนั้นน่ะตก50,000 วันนี้น้องเขยเขาตายไงก็เลยไปเผาศพ
วันนี้มาไหม อ๋อโอเคครับ
นะคะจริงๆแล้วเขาก็อยากจะมา
ครับ
เขาก็มาวันนั้นก็มาซื้อของไปหมดประมาณ50,000อ่ะ50,000 เหลือไปเท่าไหร่ไม่รู้วันนั้นน่ะ
อืม
จำได้แล้วค่ะ
อ๋อจำได้แล้วครับที่มีหลานมาลำ
ที่ถูกหวยนะคะ จ้านั่นแหละ
จำได้แล้วค่ะ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็ได้ปีเสียไปเนี่ยเขาก็วันจันทร์เนี่ยเขาคือเขาเป็นนักเล่นอยู่ก็รูปเขาก็อธิษฐานเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังนะคะเขาก็อธิษฐาน วันแรกเขาก็ได้มาเลย10,000 20,000เขาก็เอากรอกใส่กระเป๋าที่เขาเอามาวันนั้นนะคะ
อื ม
เขาบอกว่าเขา2 วันเขาคุ้มแล้วได้มา50,000 กว่า
นั่น
แล้วเขาเตรียมจะ
เออ
วันนั้นเอาหมดไป50,000กลับไปคืน
เอาหยกแล้ว
ก็ได้คืนแล้วไงคืนทุนแล้วตอน
ทุน
แล้วได้เขาได้ของแถมของฟรีไปวันนั้นประมาณ70,000นะคะ
นี้ น่า
นั่น
นับไปเราไปคิดกันมาในรถวันนั้นนะ
คุ้มเกินคุ้ม
มันเกินทุนไป
เกินคุ้ม
อืม
แล้วล่ะคุณอ้ำ
ค่ะ
ใช่
ตัวฉันเองนี่ก็ เช้าเวลาออกจากบ้านก็จะลูบปีเสีย
อ่า ครับ
นะคะรู้สึกว่าคนก็เอาเงินมาให้แทบทุกวัน
เออ
นะ
อยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้ว่ะ
อย่างน้อยๆก็วันละพันก็คือที่เราติดเขามั่งอะไรเขามั่งเงี้ยไงก็อยู่ดีๆเขาก็มาให้
ครับ
นะคะ
ไอ้ที่ให้นี่คือเราเคยปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
อ่า
ปกติเขาก็
20%
ก็คือเขาจะไม่ค่อยให้ไง
แกปล่อยร้อยละร้อย
อืม
นะคะก็รู้สึกว่า
เออ
เชื่อถือค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาครั้งแรกก็ถามว่าเชื่อไหมไม่เชื่อเลย คนพวกนี้จะบ้ากันหรือไงเนี่ยมาทั้งเหนือสุดใต้สุดอะไรมากันเยอะแยะมาทำอะไรกัน
ไม่เชื่อ
ก็คิดในใจนะคะแต่เขามากันเยอะๆก็ลองดูซิเขาได้นู่นนี่กันเราลองดูซิ ว่าจะเป็นอย่างที่เขาได้กันไปหรือเปล่า ก็พอเข้ามาถึงก็ไปรูปก็อธิษฐานนะคะ
ครับ
ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ท่านนะคะค่ะก็อธิษฐานว่าคืออยากได้ที่อยู่แปลงหนึ่งเป็นที่ของมรดกอะค่ะก็อยากได้เจ้าของก็ไม่ยอมขายสักที ถ้าหากศักดิ์สิทธิ์จริง นะศักดิ์สิทธิ์จริงอย่างที่คนเขาล่ำลือ ก็ขอให้ เจ้าของที่อันเนี้ย มาบอกขายให้เราเพราะเราอยากได้ ค่ะก็อยู่มาได้ 2-3 วัน ก็เขาก็โทรมาเขาบอกว่า ป้ายังอยากได้ที่ แปลงนี้อยู่หรือเปล่าก็บอกอยากได้ เขาบอกว่าหนูจะขายให้ป้าละ เฮ้ยจริงเหรอ เขาบอกว่าจริงๆป้าหนูเดือดร้อนเงินคือเขาจะเอาเงินไปตั้งบริษัทนะคะ ก็เอาตกลงเอา ก็กลับไปเขาบอกว่าป้าจะโอนเมื่อไหร่ เขาก็มาเร่งเร่งตลอดเวลาก็เลยเชื่อแล้วค่ะว่า ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะปี่เซียะเนี่ยเพราะว่าตัวเองไม่เคยเชื่อถามอีกนิดนึง
ครับ
ถูกหวย
พี่ถูกเองครับอ่ะเล่าเลยครับต่อหน้ากล้องเลยมองกล้องเลยครับ
นั่นนั่น
ถูกเยอะเลยแล้วก็ชวนพวก
ถูกเยอะเลย
ที่ในสาขาอ่างทองอะค่ะ
เยอะของคุณพี่เท่าไหร่ครับ
หลายท่านเลยอะนี่
ไม่ครับของคุณพี่ถูกเยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกเดี๋ยวกรมภาษีมา ก็หลายท่านเลยค่ะที่ถูก
ครับ
เพราะว่า ทุกท่านที่มาก็คือรูปปี่เซียะวันนั้น
เลขอะไรครับ
อุ้ย
79
79อ๋อ
ไม่ออกซ้ำไม่ออกซ้ำ
ไม่เขาถูกไปแล้วไง
งวดนี้ออก97
วันนี้ออก 97 ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เอาบอกก็เลขเคลื่อนเลย
ก็เชื่อนะคะเชื่อแล้วก็ศรัทธาก็เลยมาอีกแล้วก็ไปแนะนำหลายๆท่าน
ครับ ครับ
มากี่ตู้เหรอฮะภาคกลางมาหลายตู้นะวันนี้
ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดของภาคกลางเลย
โอ้โหตบมือเลยครับตรงนี้
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ